ถ้าพิจารณาจากข้อความนี้ที่เชื่อว่าเป็นข้อความเป็นแนวคิดมุมมองของศาสตราจารย์ ดร.ไชยันต์ ไชยพร นักวิจัยดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 สาขารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ที่บอกว่า การลงคะแนนให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกถือได้ว่าเป็นไปตามกติกา แต่หลังจากให้ทำงานมาสักพักในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้น ถ้าทั้งฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลยังไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอยู่ ถือว่าผิดปกติ และเป็นการสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองที่ต่ำมาก อันนี้คือมุมมองความคิดเห็นของศาสตราจารย์ ดร.ไชยันต์ ไชยพรครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นตรรกะที่พิลึกพิลั่นอยู่พอสมควร เพราะสรุปตอนท้ายที่บอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลยังไว้วางใจนายกรัฐมนตรีอยู่ถือว่าผิดปกติ แต่ในมุมมองความคิดนี้ไม่บอกว่านายกรัฐมนตรีมีความผิดอะไร ผิดกฎหมายอะไร กฎหมายรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายอาญาอะไร แล้วเมื่อไม่มีความผิดหรือว่าหาความผิดไม่ได้ การยกมือไว้วางใจจะถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติได้อย่างไร แล้วมันจะเป็นบรรทัดฐานที่ต่ำในทางการเมืองได้อย่างไร อันนี้ผมก็งงกับแนวคิดตรรกะของระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เหมือนกันว่าคิดอยู่บนฐานอะไร เมื่อคนเราไม่มีความผิด แล้วจะไปหรือว่าไม่ยกมือไว้วางใจให้ได้อย่างไร แต่ถ้าระบุความผิดชัดเจน เห็นความผิดชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆ ที่กล่าวหาไว้แล้วพิสูจน์ได้อย่างนั้น เชื่ออย่างนั้นจริง แต่ไปยกมือไว้วางใจอยู่นั่นแหละ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ แต่เมื่อหาความผิดของนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความผิดตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ หรือว่ากฎหมายอาญา หรือว่ากฎหมายของ ปปช. ก็ยังไม่พบว่ามีความผิดในลักษณะอย่างนั้น การที่พรรคร่วมรัฐบาลจะไม่ไว้วางใจ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องผิดปกติแล้วครับ แต่ฝ่ายค้านนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ฝ่ายค้านจะไม่วางใจนายกรัฐมนตรี แต่ที่จะผิดปกติก็คือเมื่อหาความผิดไม่ได้ของนายกรัฐมนตรี ฝ่ายรัฐบาลด้วยกันไม่ไว้วางใจนี่ผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกครับ แต่เรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นเพียงแนวคิดมุมมองของใครบางคนเท่านั้นครับ ที่ผมพูดมาที่แสดงออกมานี้ก็เป็นแนวคิดมุมมองของผมเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้ พวกเราฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาบ้างก็น่าจะดีนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ เผื่อว่าวันข้างหน้าโอกาสหน้าเราจะได้มีประเด็นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนี้ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ